ไม่เหมือนผู้ชายแบบนั้นที่คุณฝันใฝ่แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ โอ้ เฮ้ แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ โอ้ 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 yeah คุณอย่ามัวแงนมองช่วยก้มลงมา มองคนธรรมดาคนนี้ผู้ชายในชีวิตจริงที่ไม่สูงไปกว่า ข้างที่คุณกอดเอาไว้ อย่าเพิ่งรีบเสียใจเพราะของดีๆยังมีอีกตรงนี้ถ้าได้ เลิกเสียดายความโสดลองเปิดใจ ดูสักครั้งโอ้ แม้ไม่ค่อยหล่อแต่คุณไม่ต้องไปรอไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องไปแย่งใครไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่เหมือนผู้ชายแบบนั้นที่คุณฝันใฝ่ แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ yeah yeah สุดท้าย มา แม่ไม่ แต่คุณไม่ต้องไปรอ แข่งขัน ไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่เหมือนผู้ชายแบบนั้นที่คุณฝันใฝ่ แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ ไม่ต้องไปแย่งใครไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่เหมือนผู้ชายแบบนั้นที่คุณฝันใฝ่แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะ ก็สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีพี่น้องชาวโคราชนะครับผมคชานะฮะ ดูเป็นคิวมากเลยเธอ ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้พี่น้องชาวโคราชได้ฟังกันอีกนะฮะผมก็ถือโอกาสได้มากลับบ้านในตัวด้วย นะฮะ บ้านผมอยู่โคราชนี่แหละครับ ก็ ดีใจ ไม่ใช่อะไรนะจะหันไปดูป้ายชื่องาน B-Train Fun Space นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ หลังจากเมื่อวานหลายๆคนที่ดูผมไลฟ์ สถานที่ก็ยังไม่รู้เลยงานก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเมื่อคืนไปทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้ว นะฮะ โอเคเพลงที่ผมเพิ่งร้องไปเมื่อสักครู่นี้ฮะเป็นเพลงของผมเองนะครับชื่อเพลงว่าใต้ความโสดนะครับสำหรับเ, เขียนมาเพื่อสาวโสดทุกคนนะฮะที่กำลัง ยังไม่มีแฟนหรือกำลังมองหาใครสักคนอยู่ นะฮะ ก็สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ ใครโสดล่ะครับ ไม่รู้ไปคุยกันเอาเองแต่ต้องมีบ้างแหละ นะฮะ เดี๋ยวไปฟังเพลงต่อไปกันเพลงนี้คิดว่าทุกคนน่าจะร้องกันได้เพราะฉะนั้นถ้าร้องกันได้ช่วยผมร้องด้วยนะครับเดี๋ยว intro ขึ้นมาปั๊บรู้เรื่องเลย นะฮะ เห็นไหม อืม วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปมันยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจออดตลับขับแต่นอนก็ยังคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ทนแทบไม่ไหว มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลงรักฉันใหม่อีกครั้ง ยังจำเรื่องราวดีๆที่เรามีให้แก่กันเหมือนฝันฉันประทับใจฉันจะจำทุกเม็ดจะเก็บทุกอนูไว้ไม่มีวันลืมเธอใจมันหาย เป็นห่วงกันมันทำให้ฉันเพ้อเจ้อ ทนแทบไม่ไหว มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลงรักฉันใหม่อีกครั้ง โอ้ มันดูห่างเหินมากเวลามีกรงเหมือนมีอะไรมากั้นอยู่อะ มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอให้เธอและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือ ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนเธอเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนจะได้ลงรักฉันไม่ได้โปรดลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้ต้องการแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน ขอบคุณครับ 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 โอเคพักก่อนเดี๋ยวเจ็บคอ นะฮะ คุยอยู่กับแต่ข้างล่างนะฮะสวัสดีพี่ๆที่อยู่ชั้นสองชั้นสามด้วยนะครับสวัสดีครับ ในที่นี้มีใครยังยังไม่มีแฟนบ้างครับ โอ้ นิ้วมือผมไม่พออ่ะถ้าผมจะต้องนับอ่ะ คนคนที่เขามีก็มี มีแฟนยังจ๊ะ ยิ้มเขินอย่างนี้ลุงข้างหลังมองคอมเมนต์ผมทันทีเลย โทษจ้ะ นะฮะเพลงต่อไปที่ผมจะร้องนะฮะก็เป็นเพลงเกี่ยวกับเรื่อง น่าจะตรงกับชีวิตใครหลายๆคนนะ ที่แบบบางคนเกิดมาฉันอายุปาไปยี่สิบห้าปีแล้วฉันยังไม่มีแฟนเลย หรือบางคนอาจจะมากกว่านั้น เวลาผมมองไปอย่าหลบตาผมนะ โอเคเราเข้าใจ ตะกี้ร้องว่ายังไงนะ ร้องได้ช่วยกันนะ ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาก็ผ่านไปหัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้งฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้น ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองแม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้พร้อมกัน คนไม่มีแฟน เคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ท้อใจพร้อมจะรักไม่กลัวช้ำก็เพราะฉันมั่นใจในสิ่งนี้สิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำจริงใจทุกครั้งแหละฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้น ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองแม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟนโอ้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  ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้น ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองแม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ว่า คนไม่มีแฟน คนไม่มี แฟน ขอบคุณครับขอบคุณคนไม่มีแฟนทุกคนนะฮะ
อ่ากรี๊ดกันให้จบกรี๊ดกันให้จบ กรี๊ดกันให้พอกรี๊ดกันต่อไป อย่าหยุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ก่อนเราจะพูดคุยกันผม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 แถมให้น้องคนนี้อีกทีหนึ่งผมชอบเสียงน้องเขามากเลย
คนไหนคนไหนคุณกระชา
ตะกี้มีมีมี sound effect ที่แปลกมากๆ
เฮ้ยกระดังงานเราแย่งซีนคนอื่นอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่เขาเป็นอีกกับทุกคนนะกระชา
จริงเหรอ
อ๋อ
รักเดียวใจเดียว
นี่เธอโกหกได้หน้าตาเฉยมากแต่กี้บุ๊กพูดิตขึ้นมาเธอก็ขึ้นมากอดเขา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออพอกระชามาปุ๊บเธอก็รักกระชาอีกแล้วเธอเป็นคนยังไงเนี่ย
เธอหลอกลวงฉันอีกแล้วนะ
<laughs> คชาอย่างนี้โอเคไหม
ครับผม
อย่างนี้พอพอไหวไหม
ดีครับน่ารักดีฮะ
อ่า
มาค่ะเลยเหรอ หนูต้องห่วงเนื้อห่วงตัวมากนะลูกนะ
<laughs> คชาเป็นไงบ้างวันนี้เดินทางมารถติดเป้า
รถติดนิดหน่อยครับ
เออวันนี้เธอหน้าใสไปในในซีรีส์ยูปินที่พี่เห็นอีกนะ
นิดหน่อย เมคอัพผมดีมาก
ใช่เหรอคะนี่เธอหน้าเกาหลีมากเลยเนาะเออเนี่ยพี่เพิ่งเห็นใกล้ๆก็วันนี้แหละอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดวัยกำลังกินเลยเนาะเออ <laughs> เป็นไง เฮ้ยไอ้นี่ตัว
ชื่อชื่ออะไรนะกระ
ตัวอะไรชัยมันหรือเปล่าเนี่ย
กระดังงาเหรอ
มันมีตัวอะไรชัยมันอยู่หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้กระดังงา
โอ้โหเธอยังซีนมาก
สุดยอดคนนี้กระชาพี่พูดเลยอยากอยากเอาไปเรียนที่บ้านสักตัวไหมคะ
ครับครับผม อืม เกรงว่าพี่จะเลี้ยงไม่ไหว
นะคะอ่ะเมื่อกี้กระชาร้องเพลงไปกี่เพลงสามเพลง
สามเพลงครับ
ทำไมวันนี้เลือกเพลงนี้มาคะเนี่ย
ทำไมเลือกเพลงนี้มาใช่ไหมครับที่เลือกเพลงแรกมาที่ต้องเลือกมาเลยเพราะว่าเป็นเพลงผมเองครับ
อ่า อ๋อ
ถ้าไม่เลือกเพลงตัวเองมาร้องก็จะดูกระไรอยู่
และ และอีกสองเพลงอ่ะ
อีกสองเพลงคือเพลงลืมไปก่อนนะฮะกับเพลง
อ่า
คนไม่มีแฟน
อ่า
ที่เลือกเพลงลืมไปก่อนก็เพราะว่าแต่ก่อนนั้นผมร้องอีกเพลงนึงแล้วผมรู้สึกว่าแฟนๆเขาน่าจะได้ฟังบ่อยแล้ว
อ่า อ๋อก็เลยเลือกเพลงใหม่ๆมาบ้าง
ก็เลยก็เลยเปลี่ยนมาบ้าง
อ่าแล้วอันสุดท้าย ไม่มีแฟนจริงๆก็ต้องร้องเพลงนี้ซะหน่อย
เรามอบให้กับแฟนๆ
อ๋อมาไปกับแฟนๆหวานไปอีกหวานไปอีก
อะไรนะ มอบให้ตัวเอง
เอาไว้ตัวเอง
ผมผมเชื่อว่าในอนาคตผมสามารถเอาตัวรอดได้
<laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไงวันนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงนะคะคชาคชามาในงานที่คชารู้เปล่าวันนี้เป็นงานอะไรเนี่ย
ครับ นี่ไงพี่ บี เท็น Fun Space ไง
เป็นคนฉลาดมากตบมือให้นิดนึงค่ะนะคะเออเป็นคนฉลาดมาก
ก็จ้อ ผมถามก่อนเริ่มงานมาแล้วว่างานนี้จะมีขายอะไรบ้าง
เอาจริงเหรออ่ะเดี๋ยวเธอบอกมาขายอะไรบ้างอ่ะถ้าเธอรู้อ่ะ
ใช่ มี